นั่น นั่น พี่ตาน้อยก็อยากเล่นบ้าง พี่ตาน้อย เออ เอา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 พี่ตาน้อยก็อยากเล่นเหมือน <laughs> เอ้ย เอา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 พากันเล่นกันหมดเลยทีนี้ <laughs> โอ้ย มีความสุขจริงๆอะนะพวกมึง มีความสุขจริงๆ อ้าว เอาพี่สำเร็จไม่ทำเสื้อให้ใส่ใหม่ มันกัดเสื้ออีกแล้วน่ะนะ เออ เออ มึงกัดเสื้อไม่ไปทำใส่ให้อีกนะสำเร็จหือ เออ เออ เห็นไม่มีเสื้อใส่แม่ก็เลยทำเสื้อให้ใส่ใหม่ ทำให้ใส่ใหม่มันก็มากัดอีก เออ นั่น ไอ้สำเร็จอะกัดเสื้ออีกแล้วไอ้สำเร็จ สำเร็จมึงกัดเสื้อทำไมลูกมึงกัดเสื้อทำไมหือ หือมึงกัดเสื้อทำไมสำเร็จฮะ เออ อืม ก็นั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้นน่ะทำเสื้อให้ใส่แล้วมันก็มากัดอีก <coughs> เอาเอาพี่อานเสื้อจะหลุดออกหมดแล้วมึง แม่ทำสองตัว เดี๋ยวจะให้ตัวไหนใส่ดีสงสัยต้องให้พี่อานว่ะ พี่อาน ตัว ข้างล่างมันไม่มีเสื้อ <laughs> หุ้ม มันจะหนาวเลยต้องให้พี่อานใส่ พี่ตาน้อยยังมีหุ้มอยู่ เออไอ้น้ำโชคมันก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่มันไม่หนาวมาก แต่พี่อานนี่ <coughs> น่าจะทำเสื้อให้พี่อานแม่ทำแล้วสองตัว เดี๋ยวแม่จะให้พี่อานใส่ตัวหนึ่ง <laughs> เอามึงสบายเลยนะมึงอีตาน้อยเหรออีตาน้อยสบายเลยนะลูกหือเออ อืม อากาศเริ่มหนาวแล้ววันนี้หนาวมากเลยเมื่อคืนนี้หนาวมาก น้องหมาก็หนาวแม่ก็เลยต้องทำเสื้อให้น้องหมาใส่ ไอ้สำเร็จก็ถอดเสื้อ เออ แม่ก็เลยต้องทำเสื้อให้พี่สำเร็จใส่ใหม่ อืมทำใส่มันก็จะกัดเสื้ออีก <coughs> เดี๋ยวแม่ต้องหายางมามัดเสื้อก่อนเสื้อมันหลวม แม่ก็เอาตัดขากางเกงนั่นแหละให้น้องหมา ตัวหนึ่งก็ได้อยู่สี่สี่ตัว ก็ขาก็ได้สองขา ข้างละสองขา ข้างละสองตัว ก็ทำให้น้องหมาใส่ไปแล้ว สองตัว อันนี้ก็เป็นข้างบนมันก็ได้อีกตัวหนึ่งได้ได้ข้างละตัว อืม เอา เดี๋ยวแม่จะหายางมามัดให้ พี่สำเร็จก่อนนะมันจะกัดเสื้อ เสื้อมันหลวม สำเร็จมึงอย่ากัดเสื้อนะลูกเดี๋ยวแม่ไปหายางมามัดให้ อืม ตัวเองหนาวจะเป็นจะตายยังไปหาถอดเสื้อ เออ มันกัดเสื้อออกนะเสื้อเลยหลุดออก ไม่รู้หลุดตอนไหน เมื่อคืนนี้ก็ยังเห็นเสื้ออยู่นะมาตอนเช้าไม่เห็นเสื้อ อืม เอา ไอ้น้ำโชค <laughs> เสื้อก็ <laughs> โอ้ย ทนใส่ไปก่อนน้ำโชค เดี๋ยวแม่หาเสื้อตัดให้ใส่เพิ่มลูก ใส่ไปก่อนลูก มันคงหนาวไม่นานหรอก <laughs> ข้างหลังโบแล้วไอ้น้ำโชค <laughs> มันยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่มันไม่ขี้หนาวดอก เดี๋ยวแม่จะเอาตัวนี้ให้พี่อานใส่ พี่อานก็ขี้หนาวพี่อาน พี่ตาน้อยก็หนาวเหมือนกัน แต่ว่ามันมีตัวเดียวแม่ก็ต้องเลือกตัวใส่ให้ เพราะว่าพี่อานข้างล่างมันไม่มีเสื้อมันโล่งโจ้ง มันจะหนาวข้างล่าง แต่พี่ตาน้อยเนี่ยยังมีอยู่ แต่ว่าพี่อานนี่ไม่มี ไหนมาดูซิไหนเห็นไหมน่ะท้องพี่อานโล่งโจ้งหมดเลยมันจะหนาว เดี๋ยวแม่จะใส่เสื้อให้พี่อานก่อน อ่ะอานใส่เสื้อแล้วลูกเอา ใส่เสื้อแล้วลูก อืม เดี๋ยวแม่จะใส่เสื้อให้พี่อานก่อนค่ะเพื่อนๆ เอาวันนี้ชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อากาศหนาวแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลน้องหมาด้วยค่ะ น้องหมาก็หนาวเหมือนกัน <laughs> เอ้ย วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของทุกท่านค่ะ อืม เล่นตลอดเลยมึง